สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้อยู่บ้านท่ามกลางฝนตก แล้วก็ทำสวนบอนสีเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำบอนสีที่มีชื่อว่านกน้อยนำโชคครับผมนกน้อยนำโชค ขออนุญาตโฟกัสมาที่ตรงกลางภาพนะฮะ แล้วก็จะได้เห็น บอนสีที่มีชื่อว่านกน้อยนำโชค จะได้ชัดขึ้นนะครับ เป็นบอนสีสายมินิมอลนะฮะ เล็กๆ น่ารัก ชมพูเขียวหวานมากๆเลยนะฮะ สำหรับคนที่ชอบอ่าบอนสีที่น่ารักนะครับ เราอาจจะคิดว่าบอนสีจะต้องต้นแบบใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆเลยนะฮะ ใบสวยๆ แดงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าบางที บอนสีก็จะมีเล็กๆอย่างนี้อ่านะฮะ เป็นคล้ายๆกับมันบิดแล้วก็พริ้วด้วยนะ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมมันบิดแล้วก็พริ้วด้วย คล้ายๆนกที่กำลังโบยบินสู่เวหาสู่ท้องฟ้าหรือว่าสู่อิสรภาพนะฮะ บอนสีนกน้อยนำโชคครับผมนกนกน้อยนำโชค ผมว่าเป็นบอนที่เหมาะสำหรับตั้งไว้หน้าคอมอ่าหน้าคอมนะฮะ หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นะที่เราทำงาน หรือ เคาน์เตอร์คิดเงินสำหรับร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะ นกน้อยนำโชค เป็นบอนที่ทนแดดได้ดีนะฮะ มือใหม่ก็เหมาะสำหรับปลูกบอนสีนกน้อยนำโชคได้ นะราคาไม่แพงนะครับผม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ เห็นเขาประมูลกันก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย ไม่เกินนี้ฮะ เป็นบอนที่อยู่นอกกระแสอ่าอยู่นอกกระแสสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงบอน อะไรดีที่ไม่แพงเนี่ย นกน้อยนำโชคจะจะตอบโจทย์มากอ่าเป็นบอนสำหรับมือใหม่เลยแหละนะฮะ เดี๋ยวเรา จะมาแยกหน่อกัน เพราะว่าเขามีหน่อ มีหน่อนะฮะ หน่อเล็กๆตรงนี้นะฮะ เป็นบอนที่ให้ลูกดก ให้ลูก ให้หน่อเยอะมากๆ ไอ้เจ้านกน้อยนำโชคเนี่ย ไปอย่าไปแยกหน่อกันดีกว่าครับ เรานำบอนสีนกน้อยนำโชคเรามาใส่กระถางนะครับ ดึงป้ายชื่อออกมานะฮะ จากนั้นก็เทดินเลยนะฮะ เทดินออกมาเลย โอ้โห รากค่อนข้างเยอะนะฮะ รากเยอะมาก อาจจะเป็นใบก้ามปูเป็นส่วนใหญ่ที่เราใช้ในการปลูก บอนเรานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกหน่อกันนะครับ แยกหน่อกัน แล้วก็แคะ ดินออก แคะดินแบบนี้ครับ นี่นะฮะ ยังไม่มีหัวนะฮะ ยังไม่มีหัว หัวยังเล็กอยู่นิดนึง หัวยังเล็กอยู่นิดนึงนะครับ หัวยังน้อยมากๆเลย จากนั้นเราก็ล้างน้ำครับ จากนั้นก็ใช้คัตเตอร์ตัดเลยนะครับ ตัดหน่อออกมาเลย นี่นะฮะ นี่เสร็จแล้ว ง่ายมากเห็นไหมฮะนี่ ก็ได้หนึ่งหน่อครับผม นี่ อย่าลืมทาปูนแดงนะครับ หลายๆท่านถามว่าทาปูนแดงทำไม กันเชื้อรานะครับ ปูนแดงเนี่ยมันจะมันจะช่วยป้องกันเชื้อรา ไม่ให้รากเราเน่านะ ไม่ให้ราก ไม่ให้รากบอนสีเราเน่า นี่นะฮะ ต้นเล็กๆ นกน้อยนำโชค ต้นแม่ก็ทาด้วยนะฮะ ต้นแม่ก็เอาปูนแดงทาด้วย แล้วผึ่งไว้แป๊บนึงให้แห้งแล้วก็ลงปลูกปกตินะครับ ครับหลังจากที่ ปูนแดงเราเริ่มแห้งแล้วหน่อยนึงนะฮะ ไม่ต้องแห้งสนิทก็ได้นิดนึงอพอให้เขาซึมเข้าไปเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ แบบนี้จากนั้นเราก็นำลงปลูกใส่กระถางเล็กๆที่เราเตรียมไว้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นกระถาง ที่ผมเตรียมไว้แล้วล่ะ มีใบก้ามปูแล้วก็มีดินปลูกทั่วไปดิน อ่าปลูก บอนสีทั่วไปเลยนะครับ กดล่างลงไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาดินมากบครับผม เอาดินมากบ นี้นะฮะ นี่ก็เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย โอ้ น่ารักมากเลยอะ น่ารักมาก ครับ ตอนนี้เราก็แยกหน่อบอนสีที่มีชื่อว่านกน้อยนำโชคเรียบร้อยนะฮะ นี่เล็กๆ น่ารัก สายที่มินิมอล <laughs> สายมินิมอลนะฮะ สายที่ต้องการบอนสีเอาไว้ประดับตามร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ โต๊ะทำงานในห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าพลาดไม่ได้นะ นกน้อยนำโชคน่าสะสมนะครับ ตัวนี้ นกน้อยนำโชค อันนี้คือลูกเขานะครับ ลูกเขา ส่วนต้นแม่ยังอยู่นะฮะ ส่วนต้นแม่ยังอยู่ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ อ่ะ ต้นแม่เราก็ยัง นี่ <laughs> ต้นแม่ก็ยังสวยอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็เขาก็จะออกลูกมาให้เราเรื่อยๆ แล้วก็เวลามีหน่อแล้วก็แคะหน่อขยายพันธุ์จากต้นแม่ต้นที่หนึ่งก็เป็นต้นที่สองต้นที่สามไปเรื่อยๆ อันนี้คือนกน้อยนำโชค นี่คือความมีเสน่ห์ของบอนสีไทยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ผ่าหัวนะฮะ เพราะว่า หัวเขายังเล็กอยู่ หัวเขายังเล็กอยู่ แล้วต้องเลี้ยงให้ครบหกเดือน อันนี้เลี้ยง เลี้ยงมาแค่เดือนกว่าๆเองนะ เดือนกว่าๆเองนะฮะ หัวยัง ยังไม่ใหญ่ แต่เลี้ยงมาปั๊บเนี่ยก็เนี่ยมีหน่อ <laughs> มีหน่อให้กับเราที่เลี้ยงบอนสีมานะครับผมนี่นกน้อยนำโชคนะครับ สำหรับคนที่ อ่า เจอตามร้านขายบอนสีหรือว่าตามสวนบอนสีก็แวะอุดหนุนได้ทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นต้อง อ่า ตามที่ต่างๆนะครับ ถ้าเราเจอที่ไหนตามร้านขายต้นไม้ก็แนะนำนะฮะ แนะนำเลย นกน้อยนำโชคครับผม นกน้อยนำโชค <laughs> สวยเนาะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลย นี่สาย สายเล็กๆน่ารัก เล็กๆน่ารักนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้ฝนตกครับผมฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ชุ่มชื้น ชื้น <laughs> ชื้นนะฮะ ก็บอนสีเราชอบเลยแหละช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย รับรองว่าพากัน โอ้โห ป่งใบออกใบเต็มไปหมดเลยแหละนะครับ ลาทุกท่านแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ ช่อง VchaiBlog นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อ สวัสดีครับ